มาคุยถึงกระแสข่าวที่มันเกิดขึ้น
ครับยังไงครับ
นะคะเมื่อวันที่ 15 พฤษภาคมที่ผ่านมานี่แหละมันมีเพจ Facebook อยู่เพจหนึ่งคาดว่าน่าจะเป็นเพจเลียนแบบแหม่มโพธิ์ดำนะคะเขาก็ไปโพสต์เปรียบเทียบงบประมาณการสร้างโรงพยาบาลสนามของพิมรี่พาย
อืม อืมครับ ครับ
ก่อนหน้านี้มีการโพสต์มีการแชร์ว่าพิมรี่พายเนี่ยเขาไปสร้างโรงพยาบาลสนามมีการจัดตั้งอะไรเป็นสัดเป็นส่วน
อ่า
แล้วก็เทียบกับโรงพยาบาลสนามบุษราคัมที่ Impact เมืองทองธานี
ครับ
ก็พบว่าภาพที่แชร์ไปมันเป็นการตัดต่อเพราะว่าภาพโรงพยาบาลสนามที่ใช้เนี่ยมันไม่ใช่โรงพยาบาลสนามบุษราคัมซึ่งถ้าคุณผู้ชมได้เห็นจากการนำเสนอของข่าว
อืม ครับ
ก็จะเห็นภาพชัดเจนว่าโรงพยาบาลสนามบุษราคัมมีการกั้นมีการวางจัดเตียงทุกอย่างพร้อมสำหรับการรองรับผู้ป่วยที่มีอาการสีเหลืองแล้วก็ เรียกว่าเหมือนจะขึ้นไปเหลืองเข้มมีอาการหนักนะคะก่อนที่จะมีอาการรุนแรงและส่งต่อไปยังโรงพยาบาลที่สำคัญนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยภาพความพร้อมของโรงพยาบาลสนามบุษราคัมเนี่ยมันค่อนข้างเห็นชัดเจนว่าพร้อมไม่ต่างจากที่คุณเอาไปเปรียบเทียบกับโรงพยาบาลสนามของพิมรี่พาย
ครับ อืม
นะคะมากไปกว่านั้นมีการเปรียบเทียบเรื่องการใช้งบประมาณที่บอกว่าโอ้ใช้งบประมาณ 170,000 เองของพิมรี่พายได้ไปตั้ง50เตียง
ครับ
ตกเตียงละ 3,400 ใช่ไหมคะ
อืม
แต่ของรัฐบาลเนี่ยที่ใช้เนี่ยใช้ไปถึง200กว่าล้าน
ครับ
ได้ประมาณ 1,092 เตียงเอง
อืม
ตกเตียงละ 220,000 เนี่ยไม่มีฉากกั้นไม่มีที่เก็บของด้วยโอ้โหเรื่องนี้ก็
อืม
ทำให้ทางกระทรวงสาธารณสุขต้องออกมาชี้แจงกันอย่างทันท่วงทีไม่อย่างนั้นถูกแพร่กระจายไปขนาดออกมาแค่แป๊บเดียวนะ
ครับ
กลายเป็นเสียงวิพากษ์วิจารณ์ของพี่น้องประชาชนแต่ในขณะเดียวกันกระทรวงสาธารณสุขผู้ที่ดูแลโรงพยาบาลสนามบุษราคัมที่เมืองทองธานีก็สามารถที่จะชี้แจงเรื่องนี้ได้แล้วก็ที่สำคัญนะคะก็ มีการเข้าไปตรวจสอบเนาะว่าเอ๊ะอันนี้เป็นข่าวปลอมแล้วเพจนี้นะตอนนี้รู้สึกว่าจะปลิวไปแล้วด้วยนะ รู้สึกว่าจะปลิวไป
อืมครับ
เรียบร้อยแล้วนะคะเพราะว่ามีการพยายามเชื่อมโยงให้เกิดความเข้าใจผิดนะคะทีนี้มาดูนิดนึงเมื่อวานนี้ก็เลยมีการชี้แจงกันออกมาโดยนายแพทย์ธงชัยกีรติหัตถยากรรองปลัดกระทรวงสาธารณสุขพูดถึงมาตรฐานของการบริหารจัดการและดูแลผู้ป่วยของโรงพยาบาลบุษราคัมที่
ครับ
Impact เมืองทองธานีคือเจตนาของการสร้างอย่างที่บอกนะคะถึงหลายคนจะเรียกที่นี่ว่าโรงพยาบาลสนามบุษราคัมหรืออะไรก็
ครับ
แต่ความตั้งใจไม่ได้ให้เป็นแค่โรงพยาบาลสนามที่รับผู้ป่วยสีเขียว
อืม ครับ
ที่ไม่มีอาการไม่แสดงอาการแต่ติดเชื้อโควิด -19 หรืออาการไม่รุนแรงความตั้งใจคือที่นี่คือการเป็นโรงพยาบาลแห่งหนึ่งที่สามารถรักษาคนไข้ได้หมายถึงว่าใน คนไข้ที่อยู่ในกลุ่มสีเหลือง
ครับ
ที่มีอาการขึ้นมาบ้าง
อืม
ไม่ได้รุนแรงมากถึงขั้นเป็นสีแดงจะต้องเข้าไปรักษาในโรงพยาบาลนะคะแล้วก็งบประมาณที่ใช้เมื่อวานท่านรองปลัดก็ชัดเจนเลยว่า13 ล้านเศษๆเท่านั้นแหละไม่ใช่200 ล้านเศษๆอย่างที่เป็น
อืมครับ
fake news นะคะส่งต่อเนื่องกันไปซึ่งเรื่องนี้ก็เดี๋ยวก็จะมีการดำเนินคดีกันไปเนาะเรื่อง fake news นะคะ
อาใช้กฎหมายดำเนินการกันแล้ว
ตามหาต้นตอกันแล้วเดี๋ยวก็จะได้รู้กันเลยว่าสื่อสารแบบนี้ออกมาทำไมไม่
อืม
ถามกันให้ชัดเจนก่อน
ครับ
ไม่หาข้อมูลกันให้แน่ใจก่อนนะคะ
อืม
แล้วที่สำคัญ fake news ที่บอกว่าอุ้ยห้องไม่เป็นส่วนตัวเลยอย่างที่บอกค่ะมีการจัดแยกห้องให้เป็นส่วนตัวคนไข้ที่เรารับมามีเครื่องมือพร้อมแล้วที่สำคัญเขาจัดพื้นที่สำหรับให้มีเครื่องออกซิเจนเสียบได้ที่หัวเตียงคล้ายๆกับเตียงคนไข้ในโรงพยาบาลทั่วไปเลยนะเราต่อท่อออกซิเจนจากนอกอาคารเข้ามาถ้าคนไข้ที่ต้องการเครื่องออกซิเจนความดันสูงก็สามารถดูแลได้เรามีห้องความดันลบด้วย
ครับ
คือมันเตรียมพร้อมเหมือนโรงพยาบาลเลย
พร้อมหมดทุกอย่างเลย ครับ
นะคะแล้วที่สำคัญในพื้นที่ยังมีรถเอ็กซเรย์ระบบดิจิทัลพระราชทานเพื่อดูคนไข้แต่ละคนว่ามีอาการผิดปกติไหมมีปอดบวมไหมนะเพื่อที่จะรักษาได้ที่โรงพยาบาลบุษราคัมแบบเบ็ดเสร็จเพียงแต่ ถ้าสมมุติคุณอาการหนักขึ้น
ครับ
รับเข้ามาตอนรับเข้ามาอาการคืออยู่ในลักษณะคนไข้สีเหลือง
อืม
แต่อยู่ไปอาการหนักขึ้น
ครับ
นะคะรุนแรงขึ้นสามารถที่จะส่งต่อไปยังโรงพยาบาลอื่นๆได้แต่ถ้าเป็นโรงพยาบาลสนามธรรมดาทั่วไปนั้นก็จะเป็นอาการสังเกตอาการนะคะแล้วก็อาการหนักก็จะส่งต่อแต่โรงพยาบาลบุษราคัมนั้นดูแลครบวงจรศักยภาพตอนนี้เบื้องต้นคือ
ครับ
1,092 เตียงแต่ขยายได้ไหมขยายได้ค่ะแล้วเขาเตรียมความพร้อมในการที่จะขยายหากมีผู้ติดเชื้อเพิ่มมากขึ้น
ครับ
ได้ถึง 5,000 เตียงนะคะนี่คือเฟสแรก
อืม ครับ
ของกลุ่มสีเหลืองนะคะทีนี้เนี่ย นโยบายของการดูแลของท่านนายกรัฐมนตรีท่านรองนายก และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขท่านก็อยากจะให้ดูแลตั้งแต่ต้นทางจนถึงปลายทางด้วย
ครับ
หมายถึงไม่ใช่แค่ดูแลผู้ป่วยนะดูแลชุมชนด้วยในพื้นที่แถบนั้น
อืม
ระบบบำบัดน้ำเสียไม่ให้กระทบกับชุมชนระบบการดูแลผู้ป่วยแบบระบบโรงพยาบาลทั้งหมดและบุคลากรในการดูแลก็มาจากทั่วประเทศในต่างจังหวัดโดยเฉพาะจังหวัดที่สถานการณ์ลดลงตอนนี้มันหลายจังหวัดแล้วนะคุณนันทคม
ครับ
ที่สถานการณ์ลดลงใกล้จะกลับมาเป็นปกติแล้วมาจาก14จังหวัดรวมทั้งโรงพยาบาลของโรงเรียนแพทย์อย่างสงขลานครินทร์ก็มาช่วยมีแพทย์20กว่าท่านพยาบาล130ท่านเภสัชกรอีกประมาณ10กว่าท่านเพื่อดูแลรองรับผู้ป่วยตั้งแต่เล็กน้อยจนถึงปานกลางนะคะ
อืม
นะแล้วก็พื้นที่ใหญ่โตกว้างขวางมากก็คือ 20,000 ตารางเมตรหรือ12ไร่ครึ่งแล้วก็แบ่งเป็น2โซนหลักๆโซนแรกคือผู้ป่วยที่จำเป็นต้องใช้ออกซิเจน270เตียง
ครับ
อีกโซนหนึ่งผู้ป่วยทั่วไป
อืม
แล้วไม่พอนะถ้าใครเห็นภาพจะเห็นว่าโรงพยาบาลบุษราคัมนั้นมีพื้นที่สำหรับพักผ่อน มีสนามหญ้าเทียมนะได้เห็นในภาพใช่ไหมตามข่าว
ครับ อืมได้เห็นเลยครับ
นะคะมีเก้าอี้นั่ง มีโทรทัศน์
อืม
สามารถพักผ่อนได้สำหรับคนที่อาการไม่ได้มากนัก
ครับ
นะคะมีกิจกรรมกรมสุขภาพจิตมาทำให้เพื่อผ่อนคลายความเครียดเพราะรู้ว่าเวลาไม่ได้อยู่กับญาติเนี่ยมันเครียด
อืม
ใช่ไหมคะแล้วก็มีการดูแลคนไข้กลุ่มเด็กเด็กเล็กเด็กโตมีของเล่นให้ด้วยคือเขาเตรียมความพร้อมทุกอย่างในกรณีที่ไม่ว่าจะเป็นวัยไหนก็แล้วแต่เข้ามาอยู่ที่โรงพยาบาลบุษราคัมนะคะแล้วการที่จะเข้าไปสู่โรงพยาบาลบุษราคัมได้ทำอย่างไรณตอนนี้ให้เป็นการผ่านระบบสายด่วน1669ก่อนนะคะ
ครับ
1668 1669ก่อนส่วนผู้ป่วยกลุ่มสีเขียวที่ไม่มีอาการเนี่ยเขาก็เข้า hospital กันไปแต่เมื่อไหร่มีอาการนะสามารถเข้าสู่ระบบของโรงพยาบาลบุษราคัมได้ทันทีเขาก็จะส่งข้อมูลมาที่โรงพยาบาลบุษราคัมนะคะแล้วก็เรารับกันต่อเป็น step เนาะอย่างเช่นจากเริ่มแรกสมมุตินะ
ครับ
เข้าโรงพยาบาลหลักไปเพราะว่ามีอาการรุนแรงใช่ไหมคะเป็นอาการกลุ่มสีแดงแต่รักษาไปอาการดีขึ้นเป็นสีเหลือง
อืม ครับ
กลุ่มนี้จะถูกย้ายต่อมาที่โรงพยาบาลบุษราคัมเพื่ออะไรเพื่อให้เตียงสำหรับ กลุ่มผู้ป่วยสีแดงนั้นว่างแล้วรองรับผู้ป่วยใหม่ที่อาจจะมีอาการหนักเป็นผู้ป่วยสีแดงนั้นเข้าไปตรงนั้นได้แล้วก็ผ่องถ่ายนะคะคนที่อาการเบาลงมาที่โรงพยาบาลบุษราคัมเราก็จะมีเตียงเพียงพอสำหรับรองรับผู้ป่วยที่อาการหนักมากๆนะคะก็คาดว่าจะชัก2เดือนแล้วก็ดูยอดหน่อยยอดตอนนี้นะ ตั้งแต่วันที่14เป็นต้นมาจนถึงวันนี้เนี่ยนะคะเรารับมาทั้งหมดเนี่ย275คนด้วยกันนะคะทั้งหมดที่เข้ามาเป็นผู้ป่วยสีเขียวเนี่ย206คนสีเหลือง61คนแล้วก็ refer คือส่งต่อไปยังโรงพยาบาลที่อาการหนักขึ้นนะ
ครับ
ไปอยู่ที่8คนด้วยกันรวมแล้วเนี่ยนะคะยอดนอนโรงพยาบาลทั้งหมดเนี่ยอยู่ที่267คนที่อยู่ที่โรงพยาบาลบุษราคัมเพราะฉะนั้นลองเปลี่ยนคำเรียกกันใหม่เนาะโรงพยาบาลบุษราคัมอย่าไปเรียกโรงพยาบาลสนามบุษราคัมเดี๋ยวหลายคนจะแบบว่าพอเป็นโรงพยาบาลสนามแล้วฉันไม่อยากไป
ครับ อืม ครับ
แต่เอาจริงๆไม่ว่าจะยังไงก็ไม่มีใครอยากไปหรอกเข้าใจแต่ถ้าเมื่อเราติดแล้ว การเข้าสู่ระบบสาธารณสุขคือสิ่งที่สำคัญที่สุด
ใช่ครับ
นะคะ
ครับอีกประเด็นหนึ่งก็คือกรณีกลุ่มผู้สูงอายุนะฮะแล้วก็ผู้ป่วย7กลุ่มโรคเรื้อรังเนี่ยที่เขาเปิดให้ลงทะเบียนจองแล้วก็นัดฉีดวัคซีนโควิด -19 ผ่านหมอพร้อมนะครับแต่บางส่วนพบปัญหาเกิดขึ้นครับคือถูกการยกเลิกหรือว่าการเลื่อนการจองคิวในการฉีดวัคซีนโควิด
ค่ะ
-19
มีปัญหาเล็กน้อยเกิดขึ้นนะคะ
ก็เป็นปัญหาเล็กๆน้อยๆนะครับเรื่องดังกล่าวนี้นะครับถูกนำมาแก้ไขให้แล้วนะครับนายแพทย์โสภณเมฆธนผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยนะครับคุณหมอบอกว่าปัญหานี้พบหลายพันราย
ค่ะ
ส่วนใหญ่จะอยู่ในพื้นที่ของกรุงเทพมหานคร
อ๋อ
เพราะว่าเกิดจากความเข้าใจผิดของโรงพยาบาลเอกชน
ค่ะ
ว่าต้องให้บริการเฉพาะคนไข้ของโรงพยาบาลเท่านั้น